Merry Christmas กันค่ะทุกคน สาวๆ blackpink ค่ะ บอกว่า just in time นะคะ กลับถึงบ้านทันเวลาพอดี แต่ละคนค่ะมารายงานตัวกันหมดเลยนะคะ ว่าถึงบ้านกันหมดแล้ว น่าจะเนื่องจากนะบินด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะคะ ก็เลยไม่มีภาพค่ะที่ปรากฏที่สนามบิน แต่ว่าสาวๆ blackpink ค่ะ ก็ไม่เคยลืม Blink นะคะ ยังมีการมาอัปเดตให้ดูค่ะว่ากลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพกันหมดแล้วเต้าลิศค่ะก็ถึงบ้านนะคะ สิ่งแรกค่ะที่โพสต์ก็คือรูปภาพของเจ้าของบ้านนั่นเองนะคะ นั่งหน้ามู่ค่ะมองแม่แมวใหญ่เลยนะ สงสัยจะหายไปหลายวันค่ะ ก็เลยต้องมีจ้องตากันด้วยนิดนึง แล้วก็แหมแต่ละตัวค่ะ ก็เรียกว่าสมบูรณ์กันมากๆนะคะ ก็คุณแม่แมวค่ะน่ารักมากๆเลยนะ กลับมาถึงปุ๊บนะก็มีการฟีดอาหารให้กับลูกๆใหญ่เลย แถมยังมีการพาเจ้าเลิฟนะคะ ออกไปเดินเล่นอีกต่างหากนะคะ ไม่รู้ค่ะว่าเลิฟเนี่ยไปโรงเรียนฝึกอะไรมาบ้างนะคะ พอถึงบ้านปุ๊บค่ะ ก็เลยถูกน้องลิซ่านะทดสอบใหญ่เลยนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าระหว่างที่เธอค่ะไป on tour ตระเวนทัวร์คอนเสิร์ตนะคะ ก็เห็นว่ามีการส่งเจ้าเลิฟค่ะ ไปที่โรงเรียนฝึกน้องหมานะ ก็เห็นเขามีมาลงภาพอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะคะ งานนี้ค่ะพอกลับถึงบ้านปุ๊บน้องลิซ่าค่ะ ก็เลยทดสอบนิดนึงเนาะ ส่วนโรเซ่ค่ะก็มีการมาอวดนะเจ้าแฮงด้วยเหมือนกัน โอ๊ย แล้วก็เห็นแล้วก็ต้องบอกว่าแสดงถึงความคิดถึงกันมากๆนะ แบบโรเซ่ก็จะออกแนวหวานๆนะ ขี้อ้อนขี้อ้อนอะไรแบบนี้นะคะ ผิดกับอีกบ้านค่ะที่ดูดุดันนะ ส่วนทางด้านพี่จีซูนะคะ ก็มีการมาโพสต์ภาพนี้ค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ว่า Merry Christmas ค่ะกับซานตี้สี่สาวนะคะ และล่าสุดค่ะเจนนี่ก็มีการมาอัปเดตค่ะ ว่าถึงที่บ้านแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะฉลองคริสต์มาสอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชม เหมือนว่าทาง Chanel นะคะ จะมีการส่งของขวัญค่ะมาให้กับเธออีกด้วยนะ ต้นคริสต์มาสก็สวยค่ะ อย่างที่เห็นเนาะ แล้วก็ปิดท้ายค่ะด้วยภาพน่ารักน่ารักนะ ขณะที่สาวๆ blackpink ค่ะอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมนะคะ โรเซ่ค่ะบอกว่ารักทุกวินาทีนะคะ ที่ใช้ที่นั่นจบทัวร์แล้วเนี่ยก็หวังว่าทุกคนค่ะจะมีคริสต์มาสที่อบอุ่นกับคนที่คุณรักนะคะ และน้องลิซ่าค่ะก็มีภาพกับพี่ manager มาฝากค่ะ ปิดท้ายด้วยภาพการเดินตลาดเที่ยวเล่นอย่างมีความสุขค่ะคุณผู้ชม อ๋อแล้วก็ที่เราเคยสงสัยกันนะว่าเอ๊ะน้องลิซ่าเนี่ยยังพักอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะคะ ถ้าดูจากภาพค่ะก็จะเห็นได้ว่าน้องลิซ่าเนี่ยน่าจะย้ายจากคอนโดมาอยู่ที่บ้านนานแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นบ้านสองชั้นค่ะ มีบริเวณซะด้วยนะ น่าจะเพื่อความสะดวกเนาะในการเลี้ยงน้องหมาน้องแมวของเธอนะคะ ก็เธอค่ะเป็นคุณแม่ลูกดกค่ะ ก็ต้องมีพื้นที่ให้กับลูกๆนิดนึงเนาะ ในขณะที่ภาพค่ะจากของโรเซ่ก็จะเห็นได้ว่าเธอยังพักอยู่ที่คอนโดเช่นเดิมนะคะแอดก็เอามาอัปเดตเล่าสู่กันฟังนะคะ Merry Christmas ค่ะคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า